สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ Ford Ranger นะครับ ตัว สามจุดสอง Wildtrak สี่ ประตูออโต้ปี สองพันสิบสี่ สีขาวชุดแต่งโรงงานรอบคันเดิมๆ คันนี้ต้องบอกว่าเป็น rare item ครับเพื่อนๆ กับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันเลยทีเดียวครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกครับ สวยๆ แบบนี้ตัวขับ สี่ Wildtrak ครับ หายากสุดๆครับ ตอนเป็นป้ายแดงราคาล้านสามถึงล้านสี่เลยนะเพื่อนๆ วันนี้ใครชอบสไตล์นี้จัดทรงมาเรียบร้อยจากโรงงาน รับรองไม่ผิดหวังครับ ข้อมูลออปชั่นล้นสุดๆ ตัวท็อปสุดๆ เหมือนที่บอกครับว่าสวยงามลงตัวใครชอบสไตล์ โฟร์ wheel drive คันนี้รีบจัดครับเพื่อนๆพลาดไปได้จริงๆครับ สนใจนะฮะสามารถที่จะวิดีโอคอลดูรถได้เลยนะครับ หรือนัดหมายมาดูที่ร้านก็ได้เช่นเดียวกันครับ เรามีทีมงานเซลล์คุณน้ำนะครับ ดูแลอย่างดีทุกเคสจบง่ายๆ เอกสารไม่ยุ่งยาก ให้คำปรึกษาตลอดการซื้อขายรถครับ แล้วก็มีรับประกันหลังการขายให้อีกด้วย ใครสนใจคันนี้โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ